ผักบุ้งแล้วก็มีอันนี้เอาเป็นปลาก็ได้คุณย่า
มีมาสามอย่างแล้วแต่มันบ่หลายแม่มันหน่อย
อ๋อ ปลา
เอาร้านพ่อต่อยก็ได้ค่ะคุณย่า
ต้มเดี๋ยวเด้อ จะเอาต้มยำ เอาต้มยำปลาเนาะ
ต้มยำปลาเหรอคะหมู
ต้มยำปลากระพง
ค่ะ
แล้วก็อะไร
ต้มยำปลากระพง
ส้มตำบักหุ่งเอาไหมตำบักถั่ว
ไส้กรอกทอดค่ะแม่บอก
ใส่ส้มตำ
ร้านแม่ต่อย
ใส่กรอก ใส่กรอกทอดก็ต้องไปซื้ออยู่นี่แหล้วเราไปสั่งอยู่ร้านน่ะอืมๆ
ปลาเผามีไหมคะคุณย่า
ๆมีปลาเผาก็มี
ค่ะเอาปลาเผาด้วยค่ะ
ปลาเผาเอาสองตัว
ส้มตำเอาปลาเผา เฟซบุ๊กหนูรับ
ต้มต้มยำสองชุด
แฟนเพจแอดมิน
ปลาเผาสองชุดใช่ไหม
ปลาเผาเอาสองชุดค่ะ
อืมแล้วก็ต้มยำสองชุด
ค่ะแล้วก็ไส้กรอก
ใส่กรอกเราต้องไปสั่งอยู่ร้านนี้ไปสั่งเขาทอดเลย
ค่ะค่ะคุณย่า
โอเคโอเค
ค่ะแล้วก็อันข้าวเปล่ามีแล้วแม่
เอาข้าวไหมล่ะ
ค่ะเอาข้าวด้วยก็ได้แต่ว่าข้าวก็หุงมาในหม้อขาวหนึ่ง
อืมอืมอืม
ค่ะคุณย่า
โอเคโอเคโอเค
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะสั่งให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อให้ เอาเอาจากคลิปกันยังสั่ง สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มาจากไสน้อค่ะ
ค่ะมาจากกรุงเทพค่ะคุณแม่มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
แม่นค่ะขับรถแม่สุนิสา
แม่หยังนี่แม่หยังนี่ สุนิสา
ค่ะเจ้าของน้ำมันนวดพญาดีแหละแม่
บ่เอานั่งก่อนแม่นั่งก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
แป๊บหนึ่งก็นั่งก่อนนะคะ
ขับรถมาผู้เดียว
ป๊าดเจ้าคือเก่งแท้
600 กิโลน่าจะได้
ป๊าด
ขับเวินเวินมาเลย
เก่งเก่งเก่งหลายเก่งหลาย อยู่กรุงเทพอะติทุ
แม่นค่ะ
บ้านช่องหอหออยู่กรุงเทพ
บ้านซองหอแต่ก่อนอยู่คนบุรีรัมย์เด้คนเกิดบุรีรัมย์
บ่
แต่ว่ามาอยู่ร้อยเอ็ด
อื
แต่ก่อน
ม
มาเฮ็ดทำมาหากินหยังอยู่ร้อยเอ็ดมาเล่นการเมืองพร้อมแต่ก่อนมาลงสมัครสสสว
อ๋อ ป๊าด
เป็นนักการเมืองเลยแม่
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
อยู่ร้อยเอ็ด
มีครอบครัวอยู่อั่น
มีร้อยเอ็ด
บ่ตอนนี้แหม
บ่ค่ะ ถ้ามีมาบ่ได้ดอกแม่
อืม เดี๋ยวนี้เจ้าบ่มีครอบครัว
แม่นถ้ามีมาบ่ได้
ป๊าดมาโพดแท้
ครอบครัวบ่มีถึงจะมาเห็นแต่โอ้ถ้ามีมาบ่ได้แม่
ติแต่ว่าเคยมีอยู่แม่นบ่
บังเอิญ เคยมี
เคยมีลูกเคยมีเต้า
มีลูกคนหนึ่งค่ะแม่จ้ะ
ค่ะลูกใหญ่แล้ว
ลูกใหญ่แล้วแต่งงานแล้ว
เจ้าก็อยู่แบบสบายๆ
ก็เลยอยู่อิสระเพราะว่าใช้ชีวิตให้มันเต็มที่แม่
ป๊าดคือดีแท้แม่
เฮาบ่อยากคิดอิหยังแล้ว
ธุรกิจ
ก็เฮ็ดแต่ก่อนก็ขายพวกหลายอย่างขายสบู่ขายหยังเฮ็ดสมุนไพรแม่
อื
เน้นสมุนไพร
มอืมๆๆ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็
เป็นของตัวเองบ่
แม่นเป็นของตัวเองเลยเป็นบริษัทได้แม่แต่ก่อนเป็นบริษัทก็ยังบ่บางอันก็ใส่บริษัทบางอันก็เป็นสมุนไพรบ้านดาวอยู่ลูกสาวซื้อสมุนไพรลูกสาวซื้อดาว
บริษัท อื มโอ้เดี๋ยวนี้ก็ให้เขาเฮ็ดติ
ฮะ เขาเฮ็ดงานแต่ว่าหนูนี่แหละเฮ็ดเขาเฮ็ดงานอยู่แม่เขาเฮ็ดงานอยู่ปูนซีเมนต์ไทย
อืม อ๋อ
สาวก็จบแล้วจบมหาลัยเกษตรมาละ
ป๊าดเจ้าคือเก่งแท้วะ
อันนี้แม่ก็เลยว่าโอ้มื้อนี้นั่งหัวเราะกับลูกสาวว่าขับมาเอ๊ะแต่ก่อนมัน
เก่ง ได้จักปีค่ะ
บ่ 60กว่าแล้วแม่
60เท่าใด
62 ประมาณ 62 62 63นี่แหละ
62บ่แม่นเท่ากันนี่หนู 62เท่ากันไหม
สวยเนาะ
เอ้า
เท่ากันไหม
ไม่เขาเป็นพี่ตั้งเยอะ
เหรออันนี้คนติดตามคุณแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะรู้จักกันไว้
โอ้ยดีกันไปค่ะ
พี่เขาสวยอ่ะ
อืม เออๆ
โอ้ยวันดีดอก
เอาเขาเจ้าก็เป็นคนกรุงเทพเนาะ
บ่ บัดนี้ก็เลยหัวรอกันไว้เอ๊ะเป็นไอ้มาทุกวงการเลยเนาะแม่ก็เลยว่าก็เลยหัวรอว่าเจ้าของเลยมาเข้าวงการหมอลำบัดนี้
<laughs> เอา เพราะว่าคุณแม่น่ะ60 65
โอ้
65 62 65ข้อยก็ลื่นเจ้าข้อยลื่นเจ้า3ปี
ไล่กันแล้วแม่ ไล่ โมเมน62ตัวนี้
อืมเจ้า 62
อุ้ยบ่แม่นบ่แม่น
หือ
มันสิหกหลายกว่านั้นเด้เนี่ย
หือ
63แม่63 64เต็ม 63ปี
เจ้า 63 <laughs>
63เต็ม
เออปีหยังปีหยัง
63 เต็ม
โอ้เก่งนะ ขับรถได้ด้วย
ละกาจอกุลชวด
63 ปีกุลน่ะ มันสิเป็น60บ่แม่น63 64บ่แม่
64ตัวคันเจ้าปีกุลข้อยก็ 65 แหม
64 เอ้ยปีกุล
เออก็ส่ำเจ้าเป็นน้องข้อยปีหนึ่ง
64 64 ปี ได้แก่แล้วเด้เนี่ย64 ปีเออแม่น
<laughs> คนผู้น้อยบ่เฒ่าเด้ คนผู้น้อยบ่เฒ่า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 
64 ปี แต่ว่านี่ทำไอ้นี่เด้
สวยอ่ะแอนสวย
บ่อยก็ขับรถขับลาเป็นว่า
เก่งเก่งเก่งมาก
ออกกำลังกายนำหยังแม่ๆเพราะว่าต้อง
ข้อยขับรถบ่เป็น
ไม่มีใครช่วยได้นอกจากตัวของตัวเองเราต้องซอยตัวเองได้
ใช่ๆเก่งมากเลยถือว่ามาจากกรุงเทพกรุงไทยเนี่ยประมาณโอ๊ย
นะ โอ้มา
เท่าใดล่ะจักกิโลล่ะเจ้าว่า
หกสี่ห้าร้อยอยู่แม่
อืม
ขับเวินเวินมากก็เมื่อยก็จอดก็หัวรอมาคิดในใจเอ๊ะเราจะไปทุกวงการ
โอ้
<laughs> เข้าวงการหมอลำ
บ่
เพราะว่าเป็นเห็นหลวงคำลาเพิ่นเอิ้นเนาะว่าแม่มันต้องเป็นหมู่หนูแน่รถก็บ่มีใส่ ก็เลยได้มาแม่เห็นใจ
ป๊าดก็ขอบคุณเด้อขอบคุณแม่สุนิสา
แม่นบ่ล่ะ
เห็นได้ยินเสียงได้ยินเสียงอีหล่าเว้าอยู่
<laughs> เอาอย่างนั้นอืม ฮะนะ
เว้ากับอันแม่สุนิสาแม่สุนิสาเออสุนิสาไสล่ะคือหลายแม่แท้ก็เลยว่าจั่งซี้เด้อ
เออนะอืมอืม
<laughs> อันเลาสิเว้ากับแม่วิไลพรกับแม่สุนิสานี่
จ้ะ
บ่อยๆนะ
อ่าฮะ
เออมีเจ้านี่ล่ะผู้หนึ่ง วันนี้ก็เลยว่าเออเลาก็มีหลายแม่ โสกันไปโสกันมาก็เลยโทรถามบางหั้นล่ะบางเที่ยงๆน่ะ
อืม
ถามว่าอยู่ไสตรงใด
ดวงชะตาเนาะมันอาจชาติก่อนอาจจะเคยเป็นพี่เป็นน้องกันเออเคยรับใช้กันหนูคิดว่านะแม่นค่ะ
อืม ใช่ ใช่ๆเคยเป็นลูกเป็นหลานเป็น เราได้มาหาสู่กันชาตินี้ชาติแต่ก่อนเคยทำบุญร่วมกัน
ค่ะ แม่นค่ะบ่ได้บ่แม่นเฮาบ่ได้มา
เออ คันบ่มีเส้นมีสายบ่มี
โดยบังเอิญ
ชาติก่อนบ่เคยทำบุญร่วมกันก็บ่ได้มาหากันเดะชาตินี้แม่บ่รู้จักกันซ้ำเดะ
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่น
แม่นอันนี้เราเคยทำบุญร่วมกันแล้วเราก็มีบุญบารมี
ค่ะ
ได้มาร่วมก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะดีใจได้แม่ได้มาพ้อบ้านแม่ว่าโอ้มื้อคืน
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแม่สุนิสา
ดีใจนำไอ้บอสโจเนาะโอ้โฮมาเขาบ่ได้ หนูมาเสิร์ฟๆหนูขับรถมาหนูเห็นแล้วมันเข้าบ่ได้เลยแม่
ติ
ตายหนูว่าบ้านเฮ็ดจะว่าดีใจว่า
เจ้าบ่เข้าได้ไปเบิ่งเลยติ
บ่เข้าบ่ได้เลยแม่คนรถมันเต็มมันบ่มีหม้องจอด
แม่
มันอังไปหมดเลยหนูก็ได้ยินแต่เสียงหนูเปิดกระจก้ฟังเอา
นๆๆโอ
โอ้ยว่าดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นจะแม่นเพิ่นคักนั่นแน่
โอเคๆๆโพดแล้วโพดแล้ว
บ่เคยเห็นยิ่งใหญ่ปานนี้
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะแม่เนาะเป็นเบอร์หนึ่งเลย
ใช่ๆๆๆๆ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูกับแม่สุภาพนี่เป็นคนมีบุญบารมีเลย
อืม สา
หนูเชื่อเลยถ้าแม่ไม่งั้นไม่มีลูกได้เป็นสองวง
สาธุ ใช่ๆๆๆโอ๊ยบ่มาขนคิงลุก
โอ้ยลูกแม่เนี่ยก็คนคิงลูกคนคิงหัวลุกเลยนี่เมิดเลยเนี่ยเพราะว่าแม่ถ้าแม่บ่มีบุญบารมีนะ
ค่ะ
แม่ไม่ได้มาถึงปานนี้
ใช่ๆ
ลูกก็เป็นใหญ่เป็นโตโอ้โหยอมรับเลย
เสื้อสิมาฮอดจุดนี้แม่เอ๊ยคันเราบ่
ถูกค่ะแม่
มีบุญบารมีคันเราบ่คิดดีทำดีถ้าเราบ่ซื่อบ่สัตย์นี่มันก็สิบ่ได้
นี่หนูเชื่อตลอดไม่มีทาง
มาถึงในจุดนี้ดอกค่ะเนาะ
พาลูกเต้าแม่สิพาลูกเต้ามาถึงจุดนี้บ่ได้เลย
แม่นแม่น
ลูกสิได้รับได้ดีก็มาจากแม่เด้อค่ะมันต้องมีที่มา
แม่นค่ะ แม่นๆๆอันนี้ไม่อันนี้สิ่งนี้คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ทุกอย่างต้องมีที่มานะแม่มันต้องมี story โอ้ยไม่ได้ สิ่งนี้นะมันต้องมีที่มาที่ไปคนเราอย่าลืม
แม่นๆ
ที่มาของตัวเองกันบ่ล่ะ
ๆอย่าลบหลู่สิ่งเหล่านี้
ถูกค่ะโด่งดังปะนี่เขาก็ต้องนึกถึงว่าเรามายังไง
แม่ เทือกเถาเหล่ากอพ่อแม่เป็นูยังไงพี่น้องเป็นยังไงว่าติ
ถ กพ่อโอ้ยถ้ามี แม่ค่ะถ้าไม่มีพ่อมีแม่สร้างมานี่
ใช่ๆอืม
บ่มีทางเลยแม่เขาสิมาเติบโตได้ถึงขนาดนี้
นี่ล่ะเออแม่นๆๆ
มันเป็นเชื่อของบุญบารมีของแม่สุภาพของพ่อสงกรานต์นะคะเนาะ
แม่นค่ะแม่น
หนูก็เลยชื่นชมเลยว่าเอ้ย ได้ลูกก็ดีแม่ลูกก็ดีทั้งเมื่อสี่คนเนาะ
ดีตั่ว ลูกบ่เกเรจักคน
ถูกแม่ก็มีบุญอีกไปอีกระดับหนึ่งเลยบัดนี้
อืม ไม่เกเรค่ะ
ถูกค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เกเรหนุ่มโจก็ไม่เก้เรไม่กินเหล้าเมายา
โอ ย
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเลาก็สังคมเลาก็กินนิดๆหน่อยๆแต่สังคมบ่ได้เกเร
ยกโป้ให้เลย แม่นค่ะ หนูยังดีใจนำคุณแม่เลยนะคะได้ลูกเป็นบุญทุกคนเลย
ผู้ใหญ่บ้านน่ะ ค่ะ ค่ะๆๆถือว่ามีบารมีมา
เป็นบุญของแม่อีหลีแม่สร้างบุญมาหลาย โอ้ย
แต่เราสร้างมาแต่ว่าคุณนายแม่มักทำบุญเดะ
โอ้ยสาธุเด็ดสิละแม่
เมื่อวานนี้ก็ไปมอบเก้าอี้100ตัว
โอ้ยสาธุ
ที่อนามัยอะ
ค่ะสาธุนำเด้อค่ะแม่
ไปช่วยเพิ่นเดะซื้อมาให้เพิ่นเลยเดะ
โอ้ยเราต้องสร้างบุญ
คั เพิ่นว่าอั่นคนเวลาคนไข้มานั่งเป็นเบาหวานเป็นไข้หั้นหลายๆ
บ่มีที่นั่ง
บ่มีที่นั่งบัดนี้ข้อยก็เหลือโตน้เพิ่นเว้าให้ฟังข้อยก็เหลือโตนข้อยก็เลยไปซื้อเลยจัดให้เลยมื้อวานนี้
โอ ย แม่ ดีใจเลยแม่ดีใจนี่แหละแม่สิได้บุญแม่ต้องสร้างถ้าใครไม่สร้างบุญ
ค่ะ ไปซื้อมาเลยค่ะเมื่อวานนี้
แม่นค่ะบุญบารมีมีผู้ใดเฮ็ดให้เราได้เด้แม่
ค่ะมามอบเลยเมื่อวาน
นอกจากสร้างเองเนาะแม่เนาะ
มอบให้อนามัยเลยมอบให้แล้วก็พากันออกไปพู้นไปโดม
โอ้ดีใจแม่ดีใจได้แม่โอ้โมทนาบุญสาธุเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ค่ะ จ้ะ นี่แหละชอบทำบุญค่ะเออ
หนูก็ชอบทำบุญคือกัน หนูสิปล่อยปลาหนูชอบปล่อยปลาทุกวันพระ
อ๋อ
นะคะหนูสิปล่อยปลาอยู่บ้านหนูก็ใส่บาตรพระสิมารับ
อื
อยู่หน้าบ้านเลยแม่
มค่ะๆๆๆเอาคุณแม่เดี๋ยวสิสั่งอาหารให้เดี๋ยวเราจั่งไปคุยกันอยู่พู้นเนาะค่ะเนาะ
ถ้าหนูบ่ได้ไปใส่หนูก็สิใส่บาตร ได้ได้ ได้ได้ค่ะแม่อะค่ะ
ขอบคุณแม่สุนิสาที่มาจาก
สวัสดี FC ของแม่สุภาพทุกท่านด้วยค่ะเด้
เป็น FC เป็น FC คุณแม่สุภาพสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็น
อ ค่ะ
FC เพชรลำเพลินด้วย
แมนมาก่อนค่ะก่อนสิมาฮอดคำลาเนี่ยเป็น FC ของแม่สุภาพ
นะคะนะ นะคะนะคะ ค่ะๆๆแล้วก็ขอบคุณแม่สุนิสาที่ได้มาถึงบ้านมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นมาชวนไปกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาหาคุณแม่ไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้
มารับคุณแม่ไปกินข้าวว่าซั้น
อกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ก็เลยสิไปอยู่ดอกก็ออกไปจักหน่อยทางพู้นล่ะคุณแม่นอนว่าหั้นมาฮอดแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานอนเสียบอยู่นี่ล่ะนอนอยู่เดิ่นหั้น
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆแม่
เย็นสบาย
ค่ะดีใจดีใจได้มาพบปะแม่เป็นครั้งแรกเห็นตัวจริงคุณแม่ก็สวย
บัดนี้ บางหันมีคนเอาเห็ดละโงกมาให้เด้
อืม
ก็เลยลุกขึ้นมานี่ก็เลยบ่ได้นอนอีกซ้ำ
ค่ะโอ้ยคุณแม่ก็สวยสวยสมคำล่ำลือนะคะแม่หุ่นดีพร้อม
ค่ะ
แม่สุภาพค่ะ
เอาพี่น้อง แล้วก็คุณแม่สุนิสาก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮาได้มีบุญบารมีมาพ้อกันเยี่ยมยามถามข่าวมาฮอดมาถึง
ขอให้โด่งดังทั้งสองวงนะพี่น้องเด้
ก็ ขอให้ไปไสมาไสก็ให้อยู่รอดปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง
อ ค่ะ สาธุแม่
รวยแล้วให้รวยรวยยิ่งขึ้นนะคะ
สาธุ สาธุค่ะ
ที่มาเป็น FC มาเป็นผู้สนับสนุนน้องคำหลาแล้วก็ พร้อมทั้งเพชรลำเพลินแล้วก็พร้อมทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
สาธุค่ะ
อยู่รอดปลอดภัย
สาธุแม่
อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปเด้อแม่เด้อค่ะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานทั้งสองวงเด้อแม่พี่น้อง
สาธุสาธุธุรกิจการงานให้เจริญเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเราจั่งเบิ่งกันใหม่เดี๋ยวสิสั่งอาหารล่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา สวัสดีค่ะ